ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel ครับรายการมามาแล้ว Channel มื้อนี้เฮาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับผมมหาวิทยาลัยครับผมผมในนามศิษย์เก่าครับผมคณะนิติศาสตร์ครับผมรุ่นสี่ครับผมคณะนิติศาสตร์รุ่นสี่นะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมื้อนี้มาเยี่ยมยามครับผมมหาวิทยาลัยได้ข่าวสาบข่าวจากพี่เพิ่นครับผมหรือเพจที่นี่นะครับผมมออุบลก็เลยมาเบิ่งว่าโอ้สวนสาธารณะครับเจ็ดสิบไร่มออุบลราชธานีมีสะพานแดงแห่งความสำเร็จมีสะพานแดงแห่งความงดงามครับมีสะพานแดงแห่ง มิตรภาพครับศิษย์เก่านะครับผมนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหลักะร่วมไปถึงครับพี่น้องแขกไปไทยมาต่างๆนะครับผมอยากจะมาพามาเบิงอยากจะพามาเบิงแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับผมของมออุบลราชธานีเป็นความภาคภูมิใจครับผมในสวนสาธารณะนะครับผมเจ็ดสิบไร่แต่สมัยเป็นนิสิตนักศึกษากะรุ่นที่ว่าบุกเบิกก็ว่าอะไร <laughs> มันยังบ่มีนะครับผมมันยังบ่มีสมัยนั้นยังมีการเฮ็ดกิจกรรมกะสิมีเก็บกิจกรรมอยู่หน้าอ่าวิทยาลัยวอแพทย์แต่ก่อนก็ยังบ่ได้สร้างเนาะวอแพทย์ตึกเก่าสิเป็นอยู่พี่นะครับผมอ่าโซนทั้งพี่ นะครับ มาเฮ็ดกิจกรรมนะครับผมในสวนสาธารณะเจ็ดสิบไร่นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีน้องอีเจมอีกเด้ครับผมมอบนราชธานีเฮาเอ่อน้องอีเจมน้องแห่งความรักรักแรกพบ <laughs> อ่าแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับผมว่าอ่าสะพานแดงสะพานแห่งความสำเร็จครับผมสะพานแห่งความรักนะครับผมในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเฮางดงามส่ำใดนะครับพี่น้องปองปายนะครับนิสิตนักศึกษากสิออกมาย่ำแรงมาแลนนะครับมาวิ่งมาออกกำลังกายหรือสิเห็นน้องๆครับผมมานั่งอ่านหนังสือกินลมชมวิวต่างๆนะครับผมหรือมีกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็จะมาจัดกิจกรรม อยู่ที่สะพานแดงนะครับผมมออุบลราชธานีของเฮาครับเป็นสถานที่แห่งใหม่ครับบรรยากาศดีครับเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับได้มาชมบรรยากาศท่ามกลางบรรยากาศแม่น้ำครับผมแต่ว่าน้ำเลิกครับผมอย่าไปเล่นเด้อันตรายไปมาเบิ่งครับ มีการตกแต่งครับงดงามเนี่ยเมื่อคืนครับผมนะครับผมไฟนะครับผมระบบไฟแสงสีเสียงครบเลยครับอืมครบเลยระบบไฟสวยงามมีการตกแต่งอย่างดีครับนะสมัยแต่ของมันบ่มีครับผมเห็นเพิ่นว่า มีสะพานแดงก็เลยอยากมาเบิ่งว่างดงามส่ำใดครับงานตรงงานแต่งครับพรีเวดดงเวดดิ้งนะครับเห็นในเพจมีคนมาละศิษย์เก่านะครับผมคณะวิศวะเพิ่นมาถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่นี่โอ้งามครับผมเห็นในเพจที่นี่มออุบลครับมาผมสมัยแต่ก่อน อ่ามากก็สิมีเฮ็ดกิจกรรมนะครับเบิ่งกิจกรรมต่างๆนะครับผมเพราะว่าบอกแล่นลี่นะครับผมแล่นลี่ไปไสโบะนะครับก็สิแล่นลี่อยู่หนองอีเจมแน่อยากให้เบิ่งครับผมมออุบลราชธานีเฮามีหนองอีเจมบัก นี่นะครับผมแต่ได้แล่นอ้อมหนองอีเจมแล้วเนี่ยเบ้ยครับผมยิ้มเปื่อยๆครับ สมัยก่อนบ่มีโควิดเนาะอ่ามาเบิ่งครับ ก็จะเห็นอ่าเป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่ครับสีแดงเห็นว่ามีการออกแบบโดยคณะศิลปประยุกต์ครับคณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับผมพร้อมทีมงานแล้วก็รวมไปถึง ทุกภาคส่วนนะครับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ให้เกิดความสำเร็จแห่งนี้นะครับของมออุบลราชธานีของเฮาก็สิเห็นครับผมเห็นหนทาง นะครับ มี แลนอ้อมเลยครับผมมาออกกำลังกายยามมื้อแลงครับผมออกกำลังกายได้กำลังกายกำลังใจนะครับผมรวมไปถึงครับระบบแสงสีเสียงก็สิมีน้ำพุน้ำ มีน้ำพุน้ำได้ครับอ่ามีน้ำพุอยู่มุมนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเป็นไฟ จากพลังงานแสงอาทิตย์เห็นคุณปีชาสมสอนคุณถ้อยนะครับเพื่อนคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมไฟฟ้าเพิ่นบอกนะครับนี่มาพี่ครับผม อ่าบรรยากาศดีครับผมมาอ่านหนังสือสมัยก่อนก็มาท่องมาตราอยู่นี่แหละครับอืมมาท่องมาตราครับ ตกหลุมปุ๊บมาตราหายเลย <laughs> นะครับ นี่ เหมาะสำหรับการปลีกวิเวกครับผมนะเห็นบ่น้องนุ่งเพิ่นก็สิมาอ่านหนังสือนะครับผมโยนไปทางนั้นก็สิเป็นคณะ ศิลปศาสตร์นะครับผมคณะศิลปะมีคณะศิลปศาสตร์นี่มีโรงละครไงไปชมเวทีครับผมไปประกวดสุนทรพจน์โดยอาจารย์ อ่า เพิ่นก็สิ โยนไปพุ่นกระทางพุ่นก็สิเป็นคณะเภสัชครับ เภสัชคณะ เกษตรศาสตร์นะครับผมโยนมากกับคณะวิทย์นะครับเขามาข้างในกับนิติศาสตร์ครับผมนิติศาสตร์ก็สิ นี่ผู้รอๆคือผมนี่แหละครับ <laughs> อ่าแล้วก็มาเขามาเขา หอสมุด โดยเฉพาะเวลาใกล้สอบเนี่ยอู้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเฮานี่ครับ จะมี เอ่อเปิดห้องสมุดให้นิสิตนักศึกษาได้อ่านก่อนสอบยี่สิบสี่ชั่วโมงหมดเลยครับอ่า คลายเครียดบ่พอครับผมสั้นสามมี ห้องโสดครับผมอ่า หนังซีดีให้คลายเครียดครับผมบุขากับห้วย เครียดหลายเท่าจักครับช่วงนั้น <laughs> เบิ่งแต่หนังอย่างเดียวโอ้ยเด้อเอาครับผมนี่ครับมาเห็นบรรยากาศโดยรอบครับให้พี่น้องเห็น ก็สิเป็นเยี่ยมมายามครับผม แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานี สะพานแดงแห่งความสำเร็จนะครับผม สวนสาธารณะเจ็ดสิบไร่ม.อุบลราชธานีขอบคุณครับ